สวัสดีครับทุกคน
ย่อสวัสดีครับทุกคน คุณแลมโบ้บอกสวัสดีครับทุกคน สวัสดีค่ะผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้จ้าภารกิจของเราวันนี้ก็คือขนฟืนลงชั้นใต้ดินนะคะ นี่ อ่ะใจเย็นๆพ่อใจเย็นๆมีคนช่วยแน่นอน
Lela Valley.
อ่ะกำลังใจทำงานทำงาน Jobba jobba
Jobba, jobba.
Jobba jobba
Jag måste sen komma dåligt väder.
คุณเลมโบ้บอกว่า เดี๋ยวทำงานละ เดี๋ยว dåligt väder ก็คือตอนบ่ายนี้ฝนจะลงมาพร้อมกับหิมะอีกนะจ๊ะ เดี๋ยวมาจ้ะพี่น้องจ๊ะ มาช่วยกันขนฟืนลงชั้นใต้ดินค่ะ สร้างความอุ่นให้กับบ้านให้กับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงจ้ะ จ้า ก่อนที่จะทำงานก็มารีวิวรั้วใหม่ก่อนนะคะ คุณเลมโบ้เขาลงมาก่อนผักกาดหอมค่ะ เขาก็เปลี่ยนเอาไม้เดิมที่เจ้าสกูตเตอร์ลอดออกไปตลอดนะคะ วันนี้แกได้เอารั้วเหล็กมาใส่แล้วจ้ะ ก็ดูโปร่งตาขึ้นนะคะทำง่ายๆ เพราะว่าเหล็กเขาประกอบไว้สำเร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือรั้วเก่าจ้ะนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งนะคะผุพังไปตามกาลและเวลาจ้ะอ้าวเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็คุณเลมโบ้ก็เตรียมฟืนมาไว้ตรงนี้ละ เดี๋ยวจะมีเครื่องสายพานดึงไปลงชั้นใต้ดิน ต้นที่เหมือนต้นมะยมหน้าบ้านนี้ คุณเลมโบ้ปลดไฟแสงสีออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดด้านล่างค่ะ เอาหน่อต้นเล็กๆเขาออกนะคะ เพื่อให้เป็นต้นใหญ่ต้นเดียวจ้ะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บกวาดเนี่ยเมื่อกี้คุณเลมโบ้มาตัดเอาส่วนที่มันเป็นละเกะละกะเข้ามาในที่ออกนะคะ งานมีตลอดค่ะ พี่น้อง <laughs> มองเห็นงานตลอดเลยค่ะ คือคนไม่อยู่ว่าง <laughs> ผ่านไปไม่ได้ค่ะ ถ้าเห็นค่ะ อันนี้ก็ต้องทำนะ เก็บไว้เป็นการบ้านก่อนจ้ะ ตอนนี้รอคุณเลมโบอยู่นะคะ เราก็มีโอกาสได้เก็บคลิปไปเรื่อยๆ <laughs> ชะลอชะลอ เพราะว่าถ้าฝรั่งคุยกันได้จะยาวจ้ะ ลมแรงมาแล้วจ้ะพี่น้อง กลัวเครื่องจะดับก่อนคุณผู้ชาย ยังคุยกับเพื่อนบ้านยังไม่เสร็จเลยจ้ะโอ้นี่คุมไว้ก่อนเครื่องจักร รอคุณเลมโบ้อยู่นะคะ นี่ไม้ที่ คุณเลมโบ้ตัดแล้วก็ผ่าเอาไว้จ้ะ จากที่มันกองอยู่ตรงนี้นะคะ คราวก่อนนู้นค่ะ ที่ผักกาดหอมจับเหวี่ยงเข้าไป ไว้ด้านในค่ะ นี่เป็นโรงฟืนนะคะ คือการ ซื้อป่า เพื่อที่ ทำฟืนแล้วก็ล่าสัตว์ก็คือเป็นวิถีชีวิตของเขาอะนะคะ เพราะว่าฟืนในประเทศสวีเดนเนี่ยมันแพง แล้วก็ถ้าบ้านไหนที่ก่อไฟเนี่ยแล้วมีฟืนเองเนี่ยจะประหยัดค่าไฟ ในแต่ละเดือนนะเยอะมากค่ะ มีป่าเอาไว้ทำฟืนนะคะ มันสำคัญสำหรับคนเมืองหนาวนะคะ จ้ะตอนนี้มายังคุณลัมโบกว่าจะเสด็จได้นะพ่อ älskling ยังไม่มาเลย <laughs> ถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่คิดว่าอู้งานเลยนะคะ จ้าอันนี้ก็คือไม้เบียกนะคะ เบียกก็มันจะติดไฟ ได้ดี ไม้แต่ละอย่างก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างนี้คือไม้เบียกก็ต้นมันคล้ายๆกับยูคาลิปตัสบ้านเราอะ ค่ะ มันเป็นไม้สำหรับการทำฟืนค่ะ เดินไปในห้างเวลาไปดูที่เขาขายฟืนนะแบบว่าแพงมากค่ะ ถุงหนึ่งมีไม่กี่ท่อนน่ะ เกือบ100 โคนน่ะ ค่ะ แล้วก็ก่อแต่ละครั้งก็หมดอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือเรามีป่าของเราเองมันก็ประหยัดค่ะ ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ ค่ะก็ระหว่างที่รอคุณแลมโบ้นะคะ ก็จะมาแนะนำมาเล่าให้พี่น้องฟังนะคะว่า เพราะอะไรเขาถึงมีป่าเอาไว้ทำฟืนค่ะ คือมันประหยัดตังตลอด ฤดูกาลอะฤดูทั้งปีอะเพราะว่าน้ำประเทศสวีเดนเนี่ยมันเย็นค่ะ เราจะต้องก่อไฟดึงความร้อนเข้าบ้าน แล้วก็ดึงความร้อนไปที่น้ำนะคะ น้ำมันจะมีสองท่อนะคะ ท่อหนึ่งจะเป็นน้ำร้อนเอาไว้ใช้อาบใช้ล้างถ้วยล้างชาม แล้วก็อีกท่อหนึ่งก็จะเป็นน้ำดื่มน้ำเย็น น้ำประเทศสวีเดนเป็นน้ำที่สะอาด ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ น้ำประเทศสวีเดนเนี่ยจะมีรสหวาน มันเป็นน้ำหินน้ำแร่ค่ะ ค่ะ ก็ ภูมิใจที่มาอยู่กับคุณลัมโบ้แล้วคุณลัมโบ้บอกว่าประหยัดค่าไฟได้เยอะแทนที่เราจะมาอยู่กับเขาแล้วแทนที่เขาจะพูดว่ามันเพิ่มค่าไฟแต่เรากลับมาทำให้เขาประหยัดค่าไฟก็เพราะว่าผักกาดหอมมีโอกาสได้อยู่บ้าน แล้วก็ก่อไฟอยู่บ่อยๆค่ะ ก่อไฟ ก่อไฟดึงความร้อนเข้าบ้าน ดึงความร้อนเข้าน้ำโดยที่คุณแลมโบ้ไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้าน่ะ ผักกาดหอมก็พูดแบบเป็นทางการไม่เป็นค่ะ ก็นี่แหละ อย่างช่วงฤดูหนาวมาเนี่ย อย่างลูกชายคุณเลมโบ้เนี่ยเขาไม่ได้มี เตาปล่องไฟอย่างของเรานะเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า kamin ก็คือก่อในบ้านอุ่นๆ แบบก่อแบบโรแมนติกอยู่ในบ้านนะมันไปดึงหาความร้อนในน้ำอะไรไม่ได้นะคะเขาก็เวลาเขาไปทำงานกันอ่ะเขาก็จะใช้ ไฟ ดึงใช้ไฟฟ้ามากกว่าค่ะ มันก็เลยเปลืองไฟค่ะ อย่างช่วง winter หรือว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ย4 เดือนเนี่ย ทุกคนก็จะเสียค่าไฟเยอะค่ะ อย่าง ลูกชายคุณเลมโบ้นี่เดือนละ7,000โครนค่ะ แล้วก็คุณปู่คุณย่าของน้องออรอนนั่นเดือนหนึ่ง9,000โครน แล้วก็มีเพื่อนของ คุณเลมโบ้ที่เขาพาลูกมาเที่ยวอ่ะ นั่นอ่ะเดือนหนึ่งหมื่นกว่าโครนค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีฟืนก่ออย่างเรานะคะ อย่างของเรานี่คุณเลมโบ้บอกว่าเมื่อก่อนที่ผักกาดหอมที่จะมาอยู่กับเขาเนี่ยก็เดือนหนึ่งก็2,000กว่าโครน เพราะว่าบางครั้งเขาไปทำงานก็ จะเปิดความร้อนไว้บ้างนะคะ ดึงอะไรนะเปิดไฟฟ้าน่ะ ดึงความร้อนเข้า element ไว้บ้างนะคะ แต่ว่าประมาณ2,000กว่าโครนค่ะ แต่พอผักกาดหอมมาอยู่กับคุณเลมโบ้แล้ว
Hallo, Lagmask. Varsågod.
<laughs> มาอยู่กับคุณเลมโบ้แล้ว ตกเดือนหนึ่ง1,800โครนค่ะ800 1,800เนี่ยค่ะ แกก็พูดกับ ลูกชายว่าประหยัดไฟได้เยอะเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะว่า สิ่งนี้นะคะที่เขามี ป่าไว้ทำฟืนนะคะเขาซื้อป่าซื้อครั้งเดียวแล้วก็ มันจะประหยัดไปตลอดชีวิต <laughs> ชีวิตของเจ้าของป่าเลยค่ะ ค่ะ ก็ที่เห็นว่าดูเหมือนลำบากอ่ะ จริงๆแล้วไม่ได้ลำบากนะคะ นี่มันคือเป็นวิถีชีวิตของ ชาวชนบท ของคนชนบท ค่ะ สมัยก่อนก็เรา ดูในหนังนะคะ ในหนังฝรั่งอ่ะ ก็จะมีปล่องไฟนะอุ้ยทำไมมันสวยงามค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็มาเจอด้วยตนเองเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีชีวิตวันนี้เหมือนกันค่ะ ไม่เคย เหนื่อยและท้อแล้วค่ะ ทำก็มีความสุขนะคะ เราอยู่บ้านเฉยๆเนาะ จ้ะ <laughs> มีโอกาสได้พูดคุยกันค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวขนฟืนไปให้พ่อก่อน เอาที่ลากมา3 อัน <laughs> ชัยยา ชัยยา โอ้ยมีเกเวนเกบอกว่า โอ้ยฟืนเยอะเลย โอ้ยชัยยา ชัยยา
Detta är dollar.
หวา
Det är dollar. Slippa betala ström.
อ๋อ <laughs> แกบอกว่า เนี่ยเลินดอลล่าก็คือบ้านเรานี่แหละชื่อเลินดอลล่านะคะ เขาบอกว่า slippa ström ก็คือ ไม่ต้องเสียค่าไฟฟ้าถอยไฟ โอ้ย ชนทำไมเนี่ย ไม่ อ่ะป๊าป๊า เอาตูดโชว์ทำไมพ่อ มีไม้เบียก แล้วก็ไม้ อัก เอก กรอน ทาล มีหลายชื่อจ้ะ ไม้สวยมากเนี่ย โอ้ย ป๊าป๊า เข้าไปเอาด้านในนู้น ไม้บางชนิดก็ ไม่เหมาะสำหรับการทำฟืนนะคะ เขาจะดูว่าถ้ามันมียางเยอะ มันจะ เวลาการเผาไหม้แล้ว ยางมันออกมา มันจะไปอุดปล่องไฟค่ะ ไม้บางชนิดก็หอม มีไม้ชนิดหนึ่งเดี๋ยวถามคุณเลมโบ้ เวลาเขาจะปิ้งย่างเขาจะเอาไม้ชนิดนั้นมา ทำการปิ้งย่างมันหอมจ้ะ ว่าทำอะไรสนใจคือแมวเด้อพี่น้อง <laughs> ฮ่า โอ้ยหนักแท้อันนี้ <laughs> โอ้ย jättetung älskling เครน <laughs> Älskling jag kan inte denna jättetung.
Jag kan.
เดี๋ยวคุณเลมโบ้มาเอาค่ะ อันนี้หนักมาก รุ่นระเบิดก็คือไอ้ที่ลากเนี่ย มันเป็นของ ปูนซีเมนต์อะ โอ้ยมาจริงเป็นบ้านก็ได้เนาะ
Så på det kan man ladda in brädor där.
ครอบครัว ที่มาทาน อาหารวันนั้นจ้ะ
Luftar bra där i ja,
กาพันเนี่ยเหรอสกาฟิกสา
Och så brukar jag alltid skjutsa in här på vintern.
อ๋อ เอาเสื้อผ้า
Så fylla på då.
เอากระเป๋ามาให้ เอา หมวกมาให้ค่ะ
Att den inte samtidigt. Så jag
เพื่อนบ้านที่มานวดนะ
haft med sig
ชยา Tack så mycket älskling.
Sko. Älskling.
Tack så mycket älskling ก็คือขอบคุณมากจ้ะที่รัก Älskling ก็คือที่รัก แกบอก varsågod älskling แกบอกว่าไม่เป็นไรที่รัก จ้าอะไรลูก จะช่วยเหรอ ลมมาแล้วจ้ะ คุณลมโบบอกว่าบ่ายนี้จะมีหิมะตกแล้วก็ลมแรง โอ้ย ทำเป็นขบวนการ โอ้ชยาก็สนุกกับเขา นี่3องศาจุด8.9ก็เกือบ4องศาค่ะ ชั้นใต้ดินค่ะ เดี๋ยวตามแกไปดู ชั้นใต้ดินกัน ตามคุณลัมโบ้ไปชั้นใต้ดินกันจ้ะ
Skruva innan den upp.
อ๋อ คุณลัมโบ้เขี่ยลงด้านล่าง ค่ะ
Börjar bli mycket.
ไม่ให้มันไปถึงนู่นนะคะ ตรงนู้นเป็นสายพานจ้ะ
Så
ไป
par rullbör till.
จ้า นี่นะคะ ขวานที่คุณลัมโบ้สับปกปกปกอยู่ค่ะ ไม่ค่อยได้รีวิวชั้นใต้ดินค่ะ มันไม่ค่อยโอเค <laughs> นี่ค่ะ นี่สายพานนะคะ ที่ฟืนเขาไหลลงมาตรงนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปขนต่อก่อนที่หิมะจะมาเด้อ ตามอีกแล้วลูก โห ตามจังเลย จ้ะ ด้านนี้นะคะ เป็นฟืนที่ เก่าแก่ละค่ะ ผุผุโพกโพกละ ตั้งแต่ก่อนผักกาดหอมมาอยู่นะคะ ชยาทำไรอ่ะ นางโซน หืม พ่อโหนอยู่ด้านนู้น ลมแรงแล้วก็ ฝนโปรยๆลงมาละ มาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Bra jobbat!
Tack så mycket เขาบอกว่า ขอบคุณมาก
Jaha.
Tack så mycket min älskling แกบอกว่าค่ะมาทันเวลาพอดีเลยค่ะเราทำงานได้ทันเวลาพอดีเลยจ้ะพี่น้องตอนนี้ หิมะมาแล้วจ้ะ หิมะกำลังมาจ้าพี่น้องจ้าเราทำงานได้ทันเวลาพอดีเลยนะคะ เพราะว่าไปดูชั้นใต้ดินแล้วเต็มพอดีเลยค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามให้กำลังใจติดตามดูวิถีชีวิตของคนชนบท ทางประเทศสวีเดนจ้ะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้ะหิมะมาแรงเลย